คืออยู่อยู่ไทย
เที่ยวมา
แล้วก็เรียนอยู่พี่พักหนึ่งแล้วกลับไปอยู่บ้านเฮา
เรียนเกิดอยู่นี่ใหญ่อยู่เนี่ยแล้วก็เรียนไทยฮอดปหก
ปหกแล้วก็คือย้ายไปอยู่ฝั่งลาวเฮา
ย้ายไปเรียนอยู่ลาว
ยากบ่น้อง เพื่อเอาที่ปรับโตได้ว่าเกี่ยวกับการภาษาต่างๆ
ตอนหนูหนูกลับไปแรกๆเขามหนึ่งพิมพ์ภาษาลาวบ่เป็นเว้าลาวบ่เป็นเฮ็ดหยังบ่เป็นเลย
เขียนนะ เออ ก็ยังบ่เป็นเลยแม่นบ่
อยู่ประมาณสามปี
ชื่อหยังก็
ซื้อน้ำมนต์
หยัง
มากับหมู่
มาอยู่กับหมู่บ่
แต่หมู่มาเฮ็ดเวียก
อ๋อ
หมู่มาเฮ็ดเวียก
ก็คือน้องเนี่ยมาเที่ยวกับหมู่
มาโดนแล้วบ่
หากมาแต่นี่ว่าสิเฮ็ดเวียกอยู่คันมีเวียกน่ะ
อ๋อกำลัง
บ่อยากกลับบ้านแล้วมันม่วน
<laughs> มาแล้วบ่อยากกลับบ้าน เอาบ่ไปแล้วบัด
มันม่วนเด้
ความสวยงามเห็น
ติดอันนี้นำ
อันนี้เนาะเมืองเมืองหลวงที่ว่า เป็นอ่าศิวิไลซ์เนาะก็บ่อยากกลับบ้านแม่นบ่
ไปเที่ยวไหนกันครับ
นั่งเล่นแถวเนี้ยค่ะ
นั่งเล่นแถวนี้เหรอ
ก็
อ๋อไปวัดนี่เหรอ
คิด คิดว่าพี่เป็นคนต่างประเทศ
คิดว่าพี่เป็นคนต่างประเทศ
อ๋อ พี่เป็นคนลาวครับ
อ๋อคนลาวอุ้ยแถวไหนอ่ะ
อ้าว ลาวเหมือนกัน
<laughs> เป็นเออเขาเล่ากันบอก เอ้า
อ๋อคนลาวอะ
เออ คนบ้านไหน
อันนี้ซ้อนนะเขต
สวรรณเขตบ่
อันนี้ลูกครึ่ง
อันนี้ลูกครึ่งไทยลาวบ่
แมน
แมน
อยู่ไสนะ
ไปใส่กัน
สวรรณเขต
อันนี้ถ่ายได้อยู่บ่นี่
ถ่ายได้
อ๋อไทยไรจะไม่โพสต์ใจแล้วมันเนี่ย
พอถ่ายแล้ว อ่ะมา
ว่า วัดสาวลาวจั่งใดคืองามแท้สองคน
เออ
สาวสวรรณเขต
สวรรณเขตคือกันด้วยนี่
มาเที่ยวบ่
เจ้าอยู่สวรรณเขต
แม่นบ้านใด
แมนมาเที่ยว
จะอยู่บ้านใด
อยู่หาดสะพอน
เมืองอาสาพร
แมน
โอ้อ้ายเป็นคนใน ไซภูทอง
ไซโพไซโพทอง
ไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตแม่นแม่นแถวพระธาตุโพน
ไซโพทอง อ๋อแถวทางโพ
อ้ายก็สะหวันนะเขตคือกัน
<laughs> น้องสิไปก็ไปบัดนี่บ่
แมน
มีงานบ่น้อง
ฮะ
ไม่เกลือป๋า
มีงานบัดบ่ไปกับปลาซื้อ
ไม่มี
มีผมว่าไป
อ๋อ
ไปปล่อยป่าไปเที่ยวป่า
ไปปล่อยปลาเสื้อปลาใส่
ฮะ
มันเขามีขายอยู่น่ะ
นี่เป็นนางเอกของช่องได้เลยเดะนี่
หยัง
<laughs> เป็นนักเอก
หยัง
อ๋อ
เป็นนางเอกของช่องได้เลย
ไอ้ซื้อหยังน้องขออนุญาตถามได้บ่
บอก
น้องซื้อน้ำมนต์อันนี้
น้ำมนต์บ่
ซื้ออ้ำ
หนูหนูซื้ออ้าว
อ๋อซื้องำ
อ้ำ
อันนี้คือลูกครึ่งเนาะ
แมน
ลูกครึ่งคือคือไอ้ เป็นแม่เป็นคนไทยบ่หรือว่าพ่อ
แม่เป็นคนไทยพ่อเป็นคนลาว
อ๋อเรียนอยู่พี่บ่น้อง
เรียนอยู่ปีสองเรียนอยู่ปีฮอดปหกแล้วกลับไปเรียนอยู่ลาวแล้วก็กลับมาใหม่
เรียนอยู่ลาวฮอดใส่
ฮอดฮอดมหก
ฮอดมหกบ่ น้องหลาได้จ้ะ
น้อง
น้องหลาดิ
น้องห้าออกนี่ออกตัวมหก
มหกคือกันอ๋อ เจอผู้สาวลาวสองคนพี่น้องบ้าน
น่าฮักเนาะ
มาเที่ยว
ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน <laughs> บ้านใกล้ๆกัน
อันนี้อยู่ปากเซ่บ่ฮู้จักอยู่ว่า
อุ้ยอยู่ปากเซผู้
อยู่อยู่นครปากเซ
แม่น
โอ้นครปากเซ
แม่แม่เป็นคนจังหวัดใด
มา
แม่หนูคนเจริญนครนี่
อ๋อ
แม่หนูคนเจริญนครนี่
เจริญนครกรุงเทพนี่
เจริญนคร
แม่น
คือเว้าลาวได้
หนูไปเรียนอยู่ลาว
อ๋อไปเรียนอยู่ลาว
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
คือ
อ๋อ ที่ไปใช้ไปวัดนี่บ่
แม่น
อ๋อกับประมาณสองคนบ่ หรือว่านัดผมเอาไว้
อ่า
บ่มีไผเอา
ไอ้ที่เป็นนัดผู้บ่าวอยู่วัด
เออ <laughs> โสดบ่
โสด
อ้าวหลีได้ดิ
โสดเบิร์ดโสดเบิร์ด
อ่า
โอ้ดีบ่เนาะ
น้องสาวโสดพี่น้อง
โมเมนมาโสดยังโสดยังไม่มีใครเอา
<laughs> ว่าไปมีแต่คนงามๆบ่มีคนเอา
เอาลงสองไหนเนี่ยเอาลงเฟซ
อ่ะ
เอาลง
เอา
YouTube เหรอ
แม่น
ไปเที่ยวบ่อยบ่
บ่อยไปทุกมื้ออะ
มาตลอดทุกวันหยุด
บาดบ่ได้เฮ็ดงานบ่
อืมมาตลอดทุกคน
อันนี้บ่ได้เห็นงานมาลิ
เฮ็ดงานอยู่ไส
ใครคนนี้บ่
ทั้งสอง
น้องบ่ได้เห็นงาน
เอา
คนนี้เห็นงาน
คือว่าบ่ได้เฮ็ดงาน
น้องมาลิ
มาลินมาจัก
มาเล่นเมืองไทยนี่บ่
จักจักมื้อแหละ
มาหากันมาเดินนี่
อ๋อหากันมาหนึ่งเดือนบ่น้องเออ
ไปเที่ยวแล้วบ่ไอคอนไปแล้วบ่
ไปเบิดแล้วที่ประจำไปนั่งสั่งไงพี่
โอ้ไปทุกมื้อ
เอ้ยไปบ่ไปบ่มื้อนี้ไปบ่
ไปไปว่าสิไปวัดแล้วก็ไป
ว่าสิไปอยู่ไปวัดหลักมาแม่
อ๋อไปไหว้
ไปวัดแล้วก็ไป
ไปไหว้พระ
เอา
แม่นไปปล่อยป่า
นี่ครับเจอน้องสาวสองคน
โชคดีได้มาเจอนางงามเนาะครับเนาะนางงามจากเมืองลาวนี่นี่
บ่คิดว่าคิดบ่คิดว่าเป็นคนลาวคิดว่าเป็นคนต่างประเทศ
ผู้หนึงก็เป็นลูกครึ่ง ไทย
คนถือกล้องสองคนเราขอ
คนลาว
YouTube เราไว้ไปเบิ่ง
อ๋อบ่ว่าเอานี่ก็ได้
อ่าไปไปคนไทย
มี
เดี๋ยวเราจะไปคน
ไลน์บ่ ไว้ติดต่อนะไว้แบบเออ
เอ้
โอ้นี่เบอร์ไม่ติดต่ออีก
<laughs>
แม่นๆจะพาไปทำคอนเทนต์ไปบ่
เออไปทำคอนเทนต์ดิ
โมเมนต์โมเมนต์ไอ้ตัวขอเบอร์มาเนี่ย
บ่บ่ได้ตัว
อ๋อบ่ได้ตัวขอเลย
แล้ว
ขอเลย
โอเค
เอาเอาเอา YouTube ให้แน่
บ่
เอาไลน์น้องมาก็ได้แล้วพิมพ์ไปในไลน์ดิ
น้องบ่มีไลน์อ่ะ
บ่มี
มีเฟซบ่เฟซมีบ่เอาเฟซก็ได้
มี
สาวลาวผิวสวยเนาะผิวขาว
นะครับ เอาเอาเบอร์น้องเราไว้เพื่อ
ปากซี่บ่
บอกอันนี้สวรรค์
เอาเบอร์ไว้ก็ได้
เขตสวรรณเขตอยู่เมือง
เขตเออ
สวรรณเขต
ใดสวรรณเขตอ่ะ
อ่าอยู่เมืองอาจสะพร
อาจจะพร
เมื่อโอน
เอ้าเมืองเดียว
บ้านเดียวกับเจ้าบ่
แต่เราอยู่เส้นทางเลขสิบนู่นแบบทางไปเซโนอ่ะ
บ่ได้ให้
โอ้ทางไปเซ
อ๋ออยู่พุ่น
ทางเลขสิบ
นู
แถวจุดชุมพลงามบ่แม่นบ่
อ๋อทางไปเซโน
แม่นทางเอ่ออยู่จุดซุ้มมนต์วิสัย
อ๋อ
อ๋ออยู่แถวนั้นเนาะ
เดี๋ยวนะมีแต่คนน่ารักเนาะ
แม่นแม่น
อันนี้เบอร์น้องบ่
น่ารักอยู่แล้วแถวนั้น
น้องน้องชื่อหยังก็
ซื้อน้ำมนต์
หยัง
บ้านข่อยอยู่แถวนากุจาน
นักกุจาเนาะ
แม่น
มาหาเราไหม
พอดีได้มาโชคดีได้มาเจอนางเอก
เออ
แม่น
เจอนางเอกก็สั่น
ได้ถ่ายนางเอก
เดี๋ยวคนบ้านเดียวกันเนาะ
มีแต่คนงามๆมาเดียวกับเฮาแหละ
นางเอกทั้งสองเลยได้นี่
โอ้นางเอกก็สั่น
นางเอกว่าซ่า
โอ้
นางเอกนะนางเอกว่าจั่งใดเนาะ
บ่
น้องเพิ่นก็ผิวงามเนาะ
แม่นนี่แหละคนบ้านเฮาเป็นสิแหละตอนแรกนะไอ้คิดว่าน้องเป็นคนไทยเคยนั่งเรือแล้วบ่
ฮะ
นั่งเรือเคยนั่งอยู่บ่
แท็กซี่นั่งอยู่ฮักเอามาได้ แต่บ่มีเวลา
บ่มีเวลาบ่
โอ้ยนอน นอนหากันตื่นแล้วก็มาเนี่ยนอนตื่นสวยสวย
นอนหากระตื่น อ๋อ น้องมามามากับไผมาลิ้นกับไผ
เอ่อมากับหมู่
มาอยู่กับหมู่บ่
แต่หมู่มาเฮ็ดเวียก
อ๋อ
หมู่มาเฮ็ดเวียก
ก็คือน้องเนี่ยมาเที่ยวกับหมู่
มาดนแล้วบ่
อ๋อ
หากันมาแต่นี่ว่าสิเฮ็ดเวียกอยู่คันมีเวียกน่ะ
อ๋อกำลัง
บ่อยากกลับบ้านแล้วมันม่วน
<laughs> มาแล้วบ่อยากกลับบ้าน เอาบ่ไปแล้วบัด
มันม่วนเด้
เห็นความสวยงามเห็น
ติดอันนี้นำ
อันนี้เนาะเมืองเมืองหลวงที่ว่าเป็นอ่าศิวิไลซ์เนาะก็บ่อยากกลับบ้านแม่นบ่แต่ก่อน
น้องไง
ฮะ
อยู่บ้านนี่อยู่กับพ่อแม่บ่หรือจั่งใด
แม่
พ่อแม่บ่ห่วงบ่มาจั่งซี้
บ่ห่วง เพราะว่าบอกแล้ว
มีคนรู้จักเนาะ
เราก็เป็นคน
ก็คือว่ามาอยู่กับหมู่กับพวกซี้เนาะหรือว่าอยู่กับแฟนบ่หรือจั่งใด
<laughs> โสดโสด
อยู่
อ๋อโสดโสดบ่
รอรอ
โสดผัวติด
น้องไม่บอกไปแล้ว
แน่
<laughs> โสดจากนั้นแล้วเนาะ
คือว่าจั่งซั้นเนาะว่าตกลงว่าโสดบ่โสดเนาะ
<laughs> โสดโสดแล้วน้องเนาะ
เอา YouTube ให้นำเด้อสิไปติดตาม
เออได้ได้น้องมีช่องทางบ่ช่องทางติดตามทางใดได้
เอาน้องส่งให้น้องกด
อ๋อจะส่งมาทางนี้ก็ได้เด้อน้องเด้อ
น้องบ่ น้องบ่ได้เฮ็ด YouTube บ่
บ่ได้เฮ็ดแล้วเขียนให้น้องแหน่
ว่าจั่งใด
เอาเขียนเขียนชื่อ YouTube มา
ของอ้ายบ่
เอาของไผก็ได้
น้องลา <laughs> ไปน้องนี่คืออยู่อยู่ไทย
เที่ยวมาเที่ยว
แล้วการเรียนอยู่พี่พักหนึ่งแล้วกลับไปอยู่บ้านเฮา
ใส่
เรียนเกิดอยู่นี่ใหญ่อยู่เนี่ยแล้วก็เรียนไทยฮอดปหก
ปหกแล้วก็คือย้ายไปอยู่ฝั่งลาวเฮา
ย้ายไปเรียนอยู่ลาว
ยากบ่น้อง เพื่อเอาที่ปรับโตได้ว่าเกี่ยวกับการภาษาต่างๆ
ตอนหนูหนูกลับไปแรกๆเข้ามหนึ่งพิมพ์ภาษาลาวบ่เป็นเว้าลาวบ่เป็นเฮ็ดหยังบ่เป็นเลย
เขียนนะ เออ ก็ยังบ่เป็นเลยแม่นบ่
นี่
อยู่ประมาณสามปีเว้าลาวได้
เอาสิหาเอาแต่ไส
อยู่สามปีคือเว้าลาวไว้เลยโอ้
ได้ และหลังจากหนูก็เรียนฮอดมหกแล้วก็กลับมากรุงเทพ
นี่น้องนี่ก็ เรียนอยู่ลาว
เรียนมหกแล้วก็คือกลับมา
แม่น
คล้ายๆกับอ้ายเลยอ้ายก็
กรุงเทพ อ่า
เคยมาเรียนอยู่ลาวเคยเคยเรียน
อายุอายุสิบเก้าปีแล้วก็กลับมากรุงเทพ
แล้วว่าเฮาบ่ได้มาเรียนปกรุงเทพบ่หรือว่าเรียนปกศนศนบ่เฮาบ่ได้เรียน
มาเรียนอยู่ไทยจนใหญ่
ตอนนี้บ่ได้เรียนแล้วเฮ็
บ่น้อง
ตอนนี้กำลัง
ดงาน
แต่ว่า
ธุรกิจพอ
โอ้ตอนนี้เฮ็ดงานธุรกิจส่วนตัว
ไทยเต็มตัวแล้ว
พอแม่น
อ๋อ
โอ้
หลายปีเหลือเกิน
ผักอยู่ไสเนาะอ้าย
ดีอีหลีเนาะน้องเนาะ
อ้ายอยู่หมอชิต
เออ
หมอชิต
ดีดี
แถวๆ บี ที เอส หมอชิตนั่นแหละ
ตอนนี้ก็คือน้องสิไปหาเกลือปลาเนาะ
แม่นเฮ็ดบุญก่อนเฮ็ดบาปมาหลายแล้ว
โอ้ยว่าไป
บ่บ่เทื่อเทื่อบ่เทื่อวาสนาดีมี
คือว่า
เฮ็ดหยังเฮ็ดบาปเดี๋ยวนี้
แฟนนำเขา
ว่าไป
เฮ็ดบาปมาหลายแล้ว
มีแต่ผู้จบผู้งามได้อเจ้าบ่มีแฟน
บ่มีไผเอาอะ
แม่นบ่เด้เนาะบ่แม่นเลือกหลายบ่บ่ได้มีแต่ผู้งามๆนี่ฮะ
เฮ็ดบาปมาหลายแล้วไปเฮ็ดบุญก่อน
เรื่องงาม
อ่า
บ่เคยเข้าวัดเลย
คนงาม
<laughs> ว่าไป
เขาไปกันยากไกล
อยู่บ้านเฮาก็บ่ได้เข้าบ่
บ่ได้เข้าตื่นสวย
บ่ได้เข้าเลย นอนสวยเสียบาทบ่ทัน
โอ้ ว่าไปน้องๆก็ได้
ไปอยู่กับหมู่
อืม
อยู่กับหมู่นอนนำกัน
บ่หนูอยู่บ้านหนูเพราะหนูมีเรือนอยู่กรุงเทพ
อ๋อ อันนี้คือพ่อเพิ่น
หมู่หนูมันเช่าห้องอยู่
แม่เป็นคนไทย
ครับ
เออแม่เพิ่นเป็นคนไทยส่วนในเช่าห้องอยู่เนาะ
แม่น
ก็คืออยู่กับหมู่เนาะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ โอ้
นี่ครับคือ ดินเนอร์ โอ้สองลำเลย โอ้สองลำ
โอ้โห
กำลังไปรับ
นี่กู้มาเลยพี่น้องเบิ่ง
อันนี้ถ้าเขาอยากขึ้นไปนี่ ยากกว่า
ต้องจอง
ข่อยมีคนรู้จักติดต่อไปแล้ว
ต้องจองต้องจอง
จองแล้วคือบ่ได้ค่อยเอง เอ๊ะมันมีรอบดินเนอร์อ่าข่อยมีคนรู้จักเอ่อ
หูจักไผ
รอบเอ้าผูกกันรอบดินเนอร์รอบดินเนอร์หันตอนห้าโมงฮอดหกโมงเจ็ดโมงนี่แหละ เออรอบดินเนอร์หันเก้าโมงประเภทเก้าโมงหาสิบโมงหันรอบเย็นล่ะ
ราคาจักบาท
เออมันเป็นบุฟเฟ่ต์มันเป็นบุฟเฟ่ต์
พันกว่าบาท เจ็ดร้อย
เท่าไหร่อะน้อง
ไปไปสี่จ่ายสามคือว่าแปดร้อยปลายแปดร้อยกว่าบาท
ถ้าเขาไปสองเลยจ้ะ
ไปสองก็จ่ายปกติคันไปสี่คันไปสี่ละจ่ายจ่ายสาม
อ๋อ อ่า
เรือเรือเป็นของบริษัทหยัง
มันเป็น บริษัทของแม่น้ำเจ้าพระยา
ไวฟู้ด
มันมีมันมีสื่อต่างกันนะ
บ่แม่นบริษัทของน้องเองบ่เนาะ
อ๋อ <laughs>
โอ้บริษัทน้องบริษัทน้ำ
เออแม่นบ่เนาะ
แมน
ผู้สาวก็งามเนาะน่าฮักเนาะ
งามงามงามหลาย
เป็นนางเอกของช่องได้เลยเด้อ
เป็นนางเอกของซ่องได้เลย ขออนุญาตเอาไปลงเลยน้องเด้อขออนุญาตเอาไปลงเด้อเด้อ เพราะว่าบางทีอยาก
ผู้สาว
มีคนมาติดตามอ่ะนะ
ฮะ
บ้านเลอ
อยู่บ้านคนวิสัยเมืองอาจสะพร
โอ้อยู่บ้านเดียวกันด้วยฮะ
แมนแมนแมน
ไปเดียวกันกับเจ้าบ่
พี่น้องเอ้ยได้เจอสาวบ้านเดียวกันเนาะ
นี่ คอมพิวเตอร์ มาเดี๋ยวก็เจ้าบอกไปเถอะ
บ้านเดียวกัน
แต่ว่าอยู่คนใน เมืองอาสาพร
นักวิจารณ์
เมืองอาสาพรนี่งามเนาะ
ไปลินตลอด นากุจานหาดอกแก้ว
อยู่จุดซุ่มบ่
เจอสาวลาว
ก็จุ่มคนวิสัย
เขาจัดงานอีหยังนี่
ทางเลขสิบ
อะไรอะไรเออ
อันนี้บอก
ไปเบิ่งแล้วบ่
น้องกับบูฮูเด้
โอ้ยได้
อาชีพไปอยู่เมื่อกี้เลย
ได้ทายอันสาวมันเนาะ
เป็นของโรงแรมเหรอเนาะ
ไปเข้าโรงแรมเหรอ
ทุกคนไอ้บ้าพิเตอร์ได้เจออัน
น่าจะ
สาวบ้านเดียวกันนะครับผม
เออสาวบ้าน
อาจจะพรเรื่องกันเด้อครับ
น่าฮักพร้อมเด้เป็นนางเอกของช่องเลยน่าฮัก
เด้อ สะพอด
ยิ้มหวานหวาน
เอาพี่น้องมื้อนี้วันนี้ก็ได้มาเจอสาวลาวเนาะเพียงนอกกะ วันนี้กะ กะคงสิจบเพียงเท่านี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ
กะฝากน้อง
อยากให้น้องๆฝากแน่ว่าอยู่เมืองไทยเป็นยังไงแน่
ไม่ม่วนม่วนต้องไปอยากกลับเลย
บอก หรือว่ามาจากมือแล้ว
มาหากันมาเดือนนี้เหรอต้นเดือนเองฝากก่อนสงกรานต์
อ๋อมาต้นเดือนอ๋อ
เดี๋ยวต้องการเนี่ยมาบ่
มาลิ้นข้าวสาร
โอ้
นี่ตรงนี้ข้าวสาร
กับไอคอน
สีลมเด้
สีลมไม่ได้ไป
โอ้เสียดายเนาะบ่ได้ไปสีลม
ตื่นสวย
สนามหลวงเด้
สนามหลวงวะเข้าไปบอกวะ
อ่า
ไม่ได้ไปอ่ะเออมีผู้นี้ไป
เอามีมีดารามาร้องเพลงหลายเด้
อ๋อ
บอดี้สแลมมีอ่า
บ่ได้ แปลว่าอ้ายไปบ่เนี่ย
ลำไยไหทองคำ
ไม่ลำไยกับปลาบ่
แม่นมีรถแห่มีหยังพร้อมเด้ ไปม่วนๆเลยเสียดายเนาะบ่ได้ไป
จะได้บ่ได้ไป
โอเค ครับท่านครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากน้องซื้อหยังฝาก
โดย น้ำมนต์
น้ำมนต์โอ้ยงามผู้นั้นเด้
น้องหนาคนนั้นดิ
เสื้อ
ซื้อน้ำซื้ออับ
แม่
มีช่องทางติดตามบ่ต่อต่อ
ซื้ออับ
มี
ต่อต่อชื่ออะไรต่อต่อ
ต่อต่อซื้อหยัง
เอ่อ TikTok วะ
ว่า
TikTok สื่อน้ำมนต์
น้ำมนต์ซื่อๆเนาะ
อ๋อน้ำมนต์เนาะเดี๋ยวไอ้เขาไปเบิ่งเด้อ
น้ำมนต์ภาษาอังกฤษ
อ่าก็ว่าอยู่เป็นอย่างน้อยมา
ก็อย่าลืมพาไปติดตามน้องสาวเด้อพี่น้องเด้อน้องสาวสองคนนี่
โอเคครับ โอเคครับ บ๊ายบายสวัสดีครับผม
บ๊ายบาย สวัสดีบ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อ
เอาไปแล้วบ่